สบายดีพี่น้อง สบายดีตอนแลงๆ มื้อนี้ก็อยู่กับเด็กๆคือเก่า สบายดีเด็ก
ๆ สบายดี
เจ้ามาหยังกันนี่
มาเก็บหมากบัว
มาติ มาติ มาเก็บหมากบัวไว มาเก็บดอกบัวก่อนไว จั่งไปเก็บหมากม่วง
เก็บแต่ดอก บ่ต้องเก็บหมาก
เก็บดอกบัวพี่น้อง มื้อนี้มาเก็บหมากม่วง แล้วก็มาเก็บดอกบัวอยู่หลังบ้าน สวนพ่อเฒ่ามีบ่ละบาดนี่ เห็นบ่ เก็บดอกบัวไปบูชาพี่น้อง มื้อนี้วันศีล วันศีลวันพระ มื้อนี้ศีลแปดบ่ บูชา นี่ๆๆ ไผได้สิลง ไผสิลงได้ ไผลงได้
ไผลงได้ลงแม่
ไผลงได้ลงแม่ อานัทลงมา อานัท เฮ้ย อานัทบ่ลงบัดนี้ พี่น้อง ถ้าเก็บอยู่เทิงเด้อ ซุมเจ้าใส่ส้งขายาวฮะ นี่พี่น้อง ลงมา มาวินลงมา เอา จับ อานัทจับไว้
ใส่เกิบแล้วก็ลง
ใส่แน่สิลง เห็นบ่ล่ะ เปียกได้มาวิน
เห็นแต่
มาวินลงไปเก็บให้พี่น้อง หักเอาเท้า เออ คือมาบานแท้ <laughs> ได้บ่ดอกนี้ ดอกนี้คือบานแท้ อาวิโต้ ถือ อุ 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 หนองนี่จะมีหลายกว่าพี่น้อง แต่ว่าจักว่าเลิกบ่จัก มาวินลงบ่ มาวิน อย่ามันเลิก เดี๋ยวค่อยลง พูด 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 ปลา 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 ให้สุพรรณทาอยู่เทิงพี่น้อง อย่ามันเลิก
แล้วบอกตัวเอาสิ อยากให้เขาลงตอนนั้นนะ
ขึ้นไปว่าบ่เห็นขาเนาะ เอาบ่หมากมันนี่
เอา
หมากก็มีพี่น้อง หมากบัวสดๆ พี่น้อง ดอกบัวก็สดๆ
ตัวไหน ตัวใดแหละ
นี่นี่มาวินนี่ นี่ได้ดอกนะ เอาบ่ เอาตัวใกล้ฮะ ท้าวมาวินพี่น้อง อ้ายทวิโต ลูกของอ้ายเอิดตุ้ย เอ้า จับดู หันมาดู ยกหมากบัวขึ้น โอเค เบิดแล้วบ่ เห็นบ่ทางหน้า เอาพี่โต้ถือติ หักเลย เอาแล้ว
จับ กินได้ จับเลยแม่เลย
จับเอาเป็นม่านบ้างฮะ
จับแม่ จับแม่
ได้ทั้งหมากบัวแล้วก็ดอกบัวพี่น้อง สิไปเก็บหมากม่วงบัดนี้ เก็บหมากม่วงเมือไว้ขายให้พ่อเฒ่า พี่โต้ได้จักดอก สองดอก บ่พอซ้ำ มันอยู่กลาง มันอยู่เลิกพี่น้องเอ้ย ย่านปิงเนี่ยบ่กล้าลงไป
จังไหนขึ้นมา
มีบ่มาวิน มีแข่บ่หรือมีปิง มีแข่ แข่สิมาแต่ไส
เขาเจ้ายิงแล้ว
เจ้าเห็นอยู่ไส
ในน้องนั่นแหละ
ฮะ ว่าออกไปตัวทีบสิมีแข่ ถ้ามีแข่แล้วเอาอานัทลงไปปะ เอาลงให้เป็น ให้แข่อันกัดหำเรา ลงบ่ เอาอานัทลงไปเป็นเหยื่อล่อดู ล่อมันขึ้นมาหาเจ้า ย่านบ่ อานัท
ล่อให้มากัดนะ
เอาเจ้าล่อมันเป็นตาแซ่บเด้อเจ้าฮะ แข่มากได้นี่ <laughs> บัวหลังบ้านยามแลงพี่น้อง บรรยากาศเงียบสงบอยู่เฮือนพ่อเฒ่า ก่อนขึ้นหมากม่วงก็กินหมากม่วงก่อนเพิ่นว่า ไปติ ไปติ ค่ำแล้วเด้อ โดย เพิ่นให้เอาลงเบิดมื้อนี้ เอาลงเบิดต้นเลย หมากม่วงเขียวเสวย มันสุกแล้วมันหล่น
เจ้าหาบ่เจ็บดอกโต เจ้าหา เลือดดังบ่เนี่ย เลือดดังออกบ่ แม่นบ่
เลือดดังย้อยใส่เสื้อ ฮ้อน อากาศฮ้อนจนเลือดดังออกพี่น้อง คาวิโต
มื้ออื่นสามไหม มื้ออื่นแสน มื้ออื่นแสนใบ น่าจะหัว
มาแล้ว มาแล้ว ผู้จะเก็บหมากม่วงพี่น้อง นำทีม มีหัวหน้านำทีม ตามมาเด็กๆ ตามมา ตามมา ให้เมลี่เด้อขึ้นนี่
ต้นหักเลย
เออ ให้คนมานำหลังเป็นคนขึ้น ให้พี่โตเป็นคนเก็บ เนาะโตเนาะ นี่ ให้เพิ่นขึ้นมื้อนี้
บ่าวแก้วขึ้นต้นหมากม่วงเอง
ขึ้นต้นหมากม่วงพี่น้อง ทำงานชั้นสูงมื้อนี้ ป่าของซัมเมอร์ กลับมาทำงานเก่า ว่าเลขจอกลี่ก็บ่ออกซ้ำ ได้เสียเงินซื่อๆ เนาะ ซึ่งขอโทษขออภัยเด้อ
ก็ไม่เท่าไหร่นะ
ยับหลีกนะเด้อ ปอนบ่าวแก้วไล่ถิ่มลงมาเด้อ ไหนเด้อ
นะ เอาหมากนี้นะ เออ หมากนี้กว่า เออ
หลานๆ เก็บพี่น้อง
เอาหมากนี้ไปปากนะ นี่นะ สองหมาก แล้วเฮาสิเอาแจ่วเมือ
ได้ฮอด 5 โลอยู่บ่ มื้อนี้คือเบิดแหละ เอามื้อนั้นเบิดแหละพี่น้อง
บ่มีน้ำกินกลางทาง
มา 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 มาเก็บม่วงพี่ พอแล้วบ่ บ่ฮอด บ่ฮอด
ฮอดเท่าไหร่ 5 ขีดค่ะ
เอาต้นไม้พี่น้อง สวนนี่หลายต้น
ย่างข้ามอีกบ่ นี่ เห็นนะนี่ นั่นแหละ เออ สาม ความสุขบ่สาม
ยังความสุขฮะ ว่า
ต้นนี้ยังหลายอยู่พี่น้อง หมากม่วงก้นซอดตัวนี้ ยังบ่สุกก็หลาย
โอ้ หน่วยหนึ่งอยู่คอนหน่อย
ได้แล้วก็ออกเมือ บัดนี้ออกเมือ ได้หลายบ่ ฮะ โอ้ มาวินได้ไปกระสอบ พี่โตก็ได้ไปกระทง พ่อเฒ่าจูดขี้เหงื่อยามแลงพี่น้อง ขี้เหงื่อที่คนมาถิ่มแต่เฮือนเอื้อยมื้อนั่นแหละ ตัดต้นไม้มื้อนั้นมันแห้งแล้ว พอดีจูด บรรยากาศยามแลง ฮ้อนอบอ้าว ฝนก็บ่ตกหลายมื้อแล้ว สิออกเมือละบาดนี้พี่น้อง หมากม่วงก็ได้เลย โตมาหมากม่วงนำพ่อเฒ่าก่อนโต เก็บแล้วละพี่น้อง ค่ำแล้ว เด็กๆก็กำลังกินหมากม่วงแล้วก็สิเมือบาดนี้ โดยสิได้จบคลิปส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง ขอบมกขอบใจที่เข้าเบิ่งเข้าชม ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อ สบายดี